เดี๋ยวจะทำฟักทองสังขยานะ ทำฟักทองสังขยา มีแต่ฟักทองสังขยาไงเนี่ย มีสองลูกนะ ง่ายๆแบบง่ายๆนะ ไปดูคลิปอยู่คลิปหนึ่ง Facebook เนี่ยลืมชื่อเขาละ เห็นแกทำเออง่ายดีอ่ะ เนี่ยเจาะแบบนี้เลยนี่ เห็นไหม นี่ควานเดี๋ยวเอากะทิเอาไข่ใส่ในนี้ เดี๋ยวลองมาลองดู อันนี้เราก็แกะให้มันนั่นนะ ฝาเราก็ไว้ปิด ปิดมันนะ เดี๋ยวไปซื้อกะทิก่อน กะทิกล่อง แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลน่าจะมีอยู่นะ อันนี้มันแก่แล้วนะฟักทองเนี่ย มันเป็นฟักทองสังขยาตรงเลยเนี่ย เนี่ย มาดูทำเลยครับง่ายๆนะ อย่าไปทำให้เรื่องมากนี่ เขาปกติเขาทำสังขยาเขาจะเอาไข่แดงใช่ไหม เราไม่ต้องเลย ใส่ไข่ใส่ทั้งใบเลยนี่โต๊ะ ไอ้ ฟักทองลูกลูกเท่านี้ แล้วก็ สามฟอง ใส่สามฟองเลยครับ สามฟองกำลังพอดีนะ ถ้าลูกเล็กกว่านี้ก็ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับ ผมดูในคลิปเขานะ เขาก็ทำเนี่ย แต่นี่ทำกินครั้งแรกอะ ลองดู ใครเป็นเบาหวานก็ใส่น้อยๆหน่อย แล้วก็เปิดกะทินะครับ กะทิขวด เขย่าก่อน คุเร่งคุเร่งก่อนนะ อู้ เต็ม เต็มครับ ต้องสองฟองพอนะ ผมมีสองลูกนะ ผมก็จะตักแบ่งออกนะ อุ้ยหกเลย เราก็จะตักออก สองฟองกำลังพอดีนะ ใบเนี้ย โอ้ ไข่ขาวออกมาหมดเลย นี่ แล้วก็คนนะครับ ตีไข่ให้แตก ตีไข่แตกนะ เนี่ยตีข้างในให้มันแตกเลยนี่นี่ แตกแล้วครับแล้วเราก็กะทิใส่ อย่าใส่เยอะนะใส่กะทิเยอะเดี๋ยว <laughs> ล้น ล้นเลยล่ะ เราต้องทำงี้ อืม เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกเลยนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวผมก็เอาแค่ลูกนี้ก่อน เดี๋ยวมาดูตอนสุกแล้วกัน แล้วก็คนๆเนี่ย จะใช้หวานยังไงเราก็ใส่น้ำตาลไป ผมดูคลิปเขาเหมือนกันผมก็ทำครั้งแรก ดูในคลิป Facebook แต่จำชื่อเขาไม่ได้ไงมันนานแล้วไง แล้วเราก็เอาฝาปิด เนี่ย แล้วเดี๋ยวไปดูไปนึ่งเลยครับ เนี่ยมันจะสุกไหม ฮะดู ดูมันจะสุกไหมเนี่ยเนี่ย จะสุกไหมเนี่ย แบบนี้แล้วเราปิดฝาเลยปั๊บ เดี๋ยวดูวันเดือดแล้วมันจะเป็นยังไง ซึ่งไม่มี มีแบบนี้ครับ เดี๋ยวมาดูตอนสุกนะครับ นี่ ดูที่สุกยัง ลองก่อนนะ โอ้แบบมันดันขึ้นไงแล้วมันไส้ทะลัก ดันขึ้นดันขึ้นอ่ะ อืม ใช้ได้เหรอ อร่อยนะ เออทำครั้งแรกกันเนี่ย ฟักทองสังขยา อืม สุกแล้วนะ เออว่ะ อร่อยนะ ฟักทองไส้ทะลักนะครับ เนี่ย ลูกนี้จืดนะลูกเล็กจืด ต้องทดลองเอา <laughs>